จากความพยายามของกลุ่มชาวพุทธซึ่งเป็นชาวบ้านในเขตสี่ตำบล รวมห้าสิบสี่หมู่บ้านแห่งอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ทำการคัดค้านการตั้งนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลของกลุ่มทุนมุสลิมจนสำเร็จลงไปนั้นโดยในครั้งนั้นเหล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่ตำบลได้คืนบัตรประจำตัวของตนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองพื้นที่ทั้งห้าสิบสี่ตำบลให้กับทางอำเภอดอยหล่อเพื่อประท้วงไป มาวันนี้เนื่องจากเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางอำเภอดอยหล่อโดยนายชาตรีกิติธนดิตในอำเภอดอยหล่อได้เป็นผู้ส่งมอบคืนบัตรประจำตัวให้กับเหล่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจในการทำหน้าที่ของผู้นำชุมชนเข้มแข็งต่อไป
กำนันผู้ใหญ่บ้านเราไม่ต้องการที่จะเป็นเมืองอุตสาหกรรม จะพยายามไม่ให้เกิดขึ้น เนื่องจากว่ามีความต้องการที่จะอยู่แบบพอเพียงตามแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ผ่านมานั้นก็มีหลายโรงงานอย่างเช่น โรงงานเซรามิก โรงงานทำตะกร้า แล้วก็โรงงานศูนย์อาหารฮาลาลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่อยากให้เกิดอุตสาหกรรมในพื้นที่ก็เลยรวมตัวกันที่จะคัดค้านจนประสบผลสำเร็จ ตอนนี้ศูนย์อาหารฮาลาลขอถอนเรื่องไปออกจากพื้นที่ของอำเภอดอยหล่อทางคณะสงฆ์และทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เลยบำรุงขวัญของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มอบคืนบัตรเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
พื้นที่ แปดร้อย ไร่แห่งนี้ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลในวันนี้ชาวบ้านดอยหล่อผู้ที่ใช้ชีวิตตามวิถีพอเพียงยังคงดำเนินการเกษตรในพื้นที่นั้นเช่นการปลูกต้นมันสำปะหลังและพืชผักอื่นๆแต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงว่ารัฐจะนำเอาพื้นที่เหล่านั้นกลับมาสร้างนิคมฮาลาลอีกหรือไม่
คือว่าครั้งแรกตั้งแต่แรกมานี่ทั้งส่วนราชการปังหูสกลกำนันผู้ใหญ่บ้านกับหูครับที่ผู้ว่าจะเอาพื้นที่นี้มาตั้งโรงอาหารฮาลาลแต่พอดีตอนหูก็ตอนที่ว่าเราคัดค้าน แล้วก็คัดค้านเราก็อยากว่าทางผู้ว่า มองหาความสำคัญของเราเพราะเราเป็นแขนขวาแขนซ้ายของผู้ว่า ทำงานตามนโยบายของราชการอยู่แล้ว ฉะนั้นเราผมก็ลวดคือขอคืนบัตร รวมกันทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่ตำบลคืนบัตรให้กับส่วนราชการก่อน เราจะยุติการทำงานก่อนแต่การช่วยเหลือของพี่น้องชาวบ้านนั้นเราจะบละ
แล้วพื้นที่ทั้งหมดนี่เขาจะเอาไปเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ประมาณแปดร้อยกว่าไร่ครับบางที่ก็ทางรักก็คือชาวบ้านเจ้าอยู่แล้วแต่ค้างแห่งแปดร้อยไร่นี่เอาข่าวมาลูนว่าเปิ้นจะเอามอบมือตังอิสลามถ้าสร้างขึ้นมาแล้วผลกระทบชาวบ้านเราจะมีความเป็นอยู่ที่ยากขึ้น
ถ้าถึงตรงนี้แล้วสมมุติว่านิคมเกิดขึ้นได้จริง พวกเราจะทำยังไงครับ
เอ่อถ้าเกิดขึ้นจริงก็ต้องคัดค้านครับคือว่าชาวบ้านของอำเภอดอยหล่อนี่ประชาคมกันแล้วเขาจะคืนบัตรประจำตัวสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคืนให้กับรัฐบาล แต่พวกผมก็พร้อมที่จะปกป้องเพื่อพระพุทธศาสนาของเราแต่เราไม่อยากให้ทางสงฆ์เราต้องเดือดร้อนนะครับเนาะผมก็ร่วมอาสากับพี่น้องชาวบ้านศาสนาพุทธเราต่อต้านร่วมกันครับ
ชาวบ้าน สองหมื่น กว่าคนในเขตอำเภอดอยหล่อแห่งนี้กับความกังวลว่าหากเปลี่ยนพ่อเมืองเชียงใหม่ต่อๆไปนั้นจะมีการรื้อฟื้นโครงการอื่นๆใหม่ๆอีกหรือไม่แต่อย่างไรเสียก็ตามในวันนี้เธอก็ขอขอบคุณพ่อเมืองที่ยอมเลิกล้มโครงการนี้
ในเรื่องของนิคมฮาลาลนะคะพอมามาครั้งแรกเนี่ย เขาบอกโหเรื่องกันมาก่อนนะเจ้า ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออมันมาตั้งแล้วมันจะมีไอ้อย่างพ้องที่ขึ้นมา แต่ด้วยความที่เป็นห่วงก็คือว่าเอ๊ะพอมาตั้งในเรื่องของสภาวะแวดล้อมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะเขาเคยเห็นตามสื่อเคยเห็นตามทีวีใช่ไหมคะอุ้ยเดี๋ยวปัญหาอากาศเป็นพิษเดี๋ยวเรื่องน้ำเสียเดี๋ยวเรื่องของชุมชนแออัดในเรื่องของ ความบ่ปลอดภัยในชีวิตอย่างหมู่เนี่ยก็มีความรู้สึกมีความเป็นห่วงตรงนั้นมากกว่าเจ้า
สำหรับคุณปิยวดีซึ่งเป็นชาวบ้านในเขตหมู่สามตำบลยางครามได้ให้ความเห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนอกจากสภาพแวดล้อมที่ต้องเสียไปแล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือผลกระทบกับพุทธศาสนา
ทำไมถึงไม่ต้องการครับสมมติว่าเขาเอาความเจริญมาให้ไหม
ความเจริญนี่คงมีมาแน่นอนคือหนึ่งเฮาเฮามากึดผลดีผลเสียนะคะคือผลดีมันมีแค่ว่า คนในพื้นที่อาจจะมีงานทำหรือจะยังก็ยังไม่รู้เนาะบางทีเปิ้นอาจจะเอาคนของเปิ้นเข้ามาแต่ผลกระทบมีแน่นอนผลเสียเนี่ยมีแน่นอนค่ะมีทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมอากาศมลพิษทางน้ำแล้วทรัพยากรเฮาป่าไม้เองอย่างเงี้ยมันต้องโดนทำลายแน่นอนนะคะเรื่องการวิถีชีวิตเดิมๆคือชาวพุทธเฮาเนี่ย ทุกอย่างคงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ค่ะคือที่ที่คนชาวบ้านกลัวคือจะมีคือตัวนี้คิดว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยคือกลัวศาสนาพุทธจะมีผลกระทบอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ในวันนี้ชาวอำเภอดอยหล่อได้กลับมามีวิถีชีวิตเช่นเดิมตามปกติแต่ผลจากการที่รัฐไม่ยอมทำการประชาพิจารณ์ก่อนจึงเป็นผลกระทบทางใจที่ยากจะไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานของรัฐจนท้ายสุดนำมาซึ่งการขอคืนสภาพจากกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดาที่คอยต่อสู้เพื่อให้แผ่นดินเกิดของตนได้คงสภาพดังแผ่นดินแม่ดังเดิมและความมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งต่อไปชั่วลูกหลานซึ่งตรงนี้พระครูสาธุกิจจานันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อได้กล่าวถึงบทบาทของพระสงฆ์ในช่วงเวลาที่ชาวบ้านต้องการที่พึ่งทางใจ
นี่นะเราเป็นพระสงฆ์เนี่ยจะต้อง มีความตระหนักในการที่ว่า เป็นกำลังต่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นคนที่ออกคิด ใช้ความคิดของพระสงฆ์เนี่ยเป็นวางแผนที่ว่าจะดำเนินการที่ว่าจะคัดค้านในวิธีการอย่างไร เพราะว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมันก็ต้องรอจากคณะสงฆ์ ในเมื่อชาวบ้านเขามีความสามัคคีกันอยู่แล้วเรา เราพูดง่าย แม้กระทั่งเรื่องที่การคัดค้านเรื่องโรงงานอุตสาหกรรมฮาลาลนั้น ทั้งๆที่เป็นอำเภอน้อย มีประชากรไม่เท่าไหร่ แต่มีความเข้มแข็งมาก ปัจจุบันนี้ทางคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ก็มีความตื่นตัว ว่าจะเอาอำเภอดอยหล่อเนี่ยเป็นตัวอย่าง เขาเรียกว่าเอาดอยหล่อโมเดลก็แล้วกัน
โครงการนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลได้ถูกยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยจากอำเภอดอยหล่อ แต่ใช่ว่าความไว้วางใจของชาวบ้านที่มีต่อภาครัฐจะยั่งยืนเหมือนเช่นเดิม ก็ยังคงให้รัฐต้องมาทำความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวดอยหล่อว่า รัฐจะไม่แอบเอาพื้นที่แห่งนี้ไปให้ใครเช่าหรือทำอะไรที่จะก่อให้เกิดผลกระทบกับชาวดอยหล่อโดยตรง เพราะพวกเขาถือว่าที่ดินทุกตารางนิ้ว ทุกตารางเมตร นี่คือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่มีพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวอย่างแน่นแฟ้นนั่นเอง ศูนย์ข่าวดีดีทีวีภาคเหนือรายงาน